สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนะอย่าให้รอทุกคนนะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลิ่วเลยทีเดียวอ้าวไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมกับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมันที่ฟุตบอลลีกของโมซัมบิก เมื่อคืนนี้นะเดสปอร์ติโวมาปูโตนะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้กับเฟโรเวียโรนัมปูล่าไป ศูนย์หนึ่ง ต่อกันที่โปรลีกของอุซเบกิสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่เฮ้ยบอลอุซเบกิสถานนะจ๊ะเมื่อคืนนะอารานูกุสก็ชนะฟาดูไป สองศูนย์ ไปดูไทยลีกกันหน่อยเป็น ที สอง นะจ๊ะเมื่อวานหนองบัวพิชยานะก็ชนะมหาสารคามสองต่อหนึ่งแล้วก็เกษตรศาสตร์แพ้กับแพร่ยูไนเต็ดไป สองสาม ปิดท้ายกันที่บอลต้วยเนอร์บอลต้วยมาซิโดเนียเหนือเนอร์เจ้าเมื่อคืนเนอร์ตั้งฝั่งของกาบินจี้ก็แพ้กับลาบอตนิกกี้ไปศูนย์ต่อสิบหกเนอร์ลำแต่แต่เตะบอลหรือเป่ากบวะเนี่ยอ่านั่นคือผลโฟที่น่าสนใจไหมกับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้มาต่อที่ข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะพวกแกนะโอ้โหควันหลงนะจากเกมที่โคตระมหามันเลยที่เซนต์เรืองศักดิ์พาร์คเฮ้เซนต์เจมส์พาร์คนะจ๊ะนิวคาสเซิลแพ้กับผู้พิพรีพี่มามหาหน่อยจสองนั้นโอ้โหโกงตายเก่งขนาดนี้นาทีตายเด็กอายุสิบหกยิงตายเก่งแชมป์ป้องกันแชมป์ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะก็บุกไปชนะนิวคาสเซิลได้สามประตูต่อสองจากประตูชัยในช่วงทดเวลาทดเวลาทดเวลานาทีบาปของริโอเอ็นกูโมอานั่นเองนะจ๊ะตัวรุกวัยแค่สิบหกย่างสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะเล่นเอาอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนเก่งของลิเวอร์พูลเนี่ยชื่นชมแล้วก็ชมแบบหวานเจี๊ยบเลยบอกโอ้โหเจ้าหนูอย่าผวนนะเจ้าหนูนี่อย่าผวนเด็ดขาดเพราะผวนแบบเหม็นทันทีนะเจ้าหนูเรียวเอ็นกูโมอาเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่แบบสุดยอดจริงๆแล้วก็รับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมทีมรุ่นพี่ด้วยนั่นเองนะจ๊ะโดริโอเอ็นกูมาเนี่ยลงมาในช่วงท้ายเกมนะทีมเสมอ สองสอง อยู่แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ยืนโล่งๆยิงบอลที่โดมินิกเดอะหล่อๆการโซโบสไลข้ามหลอกมาให้แปรเสียดเสาเข้าไปเนี่ยนิกธนวัฒน์เฮ้นิกโป๊ปนี่หมดสิทธิ์เลยนะจ๊ะอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าสวัสดีจ้าพ่อจ้าแม่จ๋าบรรดามิตรรักบรรดาเดอะคอปทุกท่านนะครับเนอร์เนอร์บอกเลยนะครับนี่คือหนึ่งในนักเตะที่จบสกอร์ได้ดีเหลือเกินนะครับเนอร์ถ้าเกิดเทียบอายุของเขาแค่สิบหกขวบเท่านั้นนะครับเขายิงได้อย่างหนักแน่นและมั่นใจมากเลยนะครับเนอร์ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเด็กในวัยนี้ไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้ได้นะครับเนอร์สิ่งที่ชอบคือเนอร์ชอบน้องเอ็นเนี่ยนะพอน้องเอ็นเนี่ยนะเขาแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่คนละเอ็นแล้วนะเอ็นหมูตุ๋นหรือเปล่าน้องเอ็นเนี่ยนะไม่กลัวอะไรเลยจับบอลกล้าเล่นกล้าเลี้ยงกล้าลุยนะครับเนอร์ประตูเนี้ยเนอร์บอกเลยนะครับน้องเอ็นไม่ฟลุกนะครับเพราะนี่คือตัวจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมของพวกเราจริงๆเลยนะครับเนอร์ด้วยวัยแค่สิบหกขวบนะครับเนอร์และการส่งเขาลงสนามเนี่ยนะครับแม่ทำให้เราเนี่ยได้ผลแข่งขันที่เราต้องการนะครับเนอร์พ่อจ๋าแม่จ๋า นั่นคือริโอ เอ็นกูมัวนะจ๊ะที่ได้รับคำชมอย่างมากเลยจากโค้ชใหญ่ของลิเวอร์พูลอย่างอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนั่นเองที่จะดำเห็นด้วยนะส่วนหนึ่งนะจะดำมองแบบนี้นะที่ลิเวอร์พูลยอมปล่อยลุยเดอะเบทอมดีอาร์สออกไปยอมปล่อยดาวินเดอะกล่องจุ่มคาชาปองนูนเยสออกไปเพราะเขามีไอ้เจ้าหนูริโอ เอ็นกูมัวนี่แหละที่ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันน่าจะไปต่อได้นะรวมกับพวกอูโก้น้องกิติเอกิติเก้โฟเรียนเดอะสถิติเวสเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยโดดเด่นและจัดจ้านมีแนวลึกด้วยอย่างเฟเดริโกเคียซ่าก็รอโอกาสอยู่ด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปต่อกันที่กัปตันทีมจอมแกร่งนะจ๊ะเมื่อวันก่อนนี่มงบอลจนหัวบวมออกมาจำอะไรไม่ได้เอองงไปเลยสำหรับเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะจ๊ะเซนเตอร์แบ็กตัวแกร่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์กัปตันทีมของผู้ไปเพรีลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยอมรับว่าตอนที่เขาโดนแอนโทนีเดอะโรสซิ่งกอร์ดอนเนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยนะผู้ตัดสินไซมอนฮูเปอร์เนี่ยนะให้เป็นแค่ใบเหลืองเท่านั้นเองสุดท้ายเนี่ยนะมาเปลี่ยนคำตัดสินจาก วี อาร์ เป็นใบแดงนั่นเองทำให้เวอร์จิลเนี่ยก็ถือว่าโอเคกับการตัดสินครั้งนี้เพราะที่แรกงงอะไรว่าเสียบกูถุงเท้าลุยขนาดนี้น่องเนื่องเป็นแผลขนาดนี้ได้แค่ใบเหลืองนะโดยฟานไดได้บอกแบบนี้หลังจบเกมนะจ๊ะกับสกายสปอร์ตบอกว่า ได้บอกเลยแม่น้องดอนแม่จะไปโดนไล่ออกเนี่ยนะได้ก็ไม่รู้จะเล่นฟุตบอลไปเพื่ออะไรได้ไม่เข้าใจ <laughs> มันแปลกเหลือเกินผู้ตัดสินเห็นอยู่แล้วแต่ทำไมต้องไปดูจอด้วยซ้ำโอ้โหมันชัดเจนขนาดนี้แต่นั่นแหละความผิดพลาดในฟุตบอลมันเกิดเกิดขึ้นได้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่เป็นไรเราก็ move on ไปกันต่อแล้วกันละกันอืมนั่นคือเวอร์จิลเดอะมองฟานไดก็บอกว่าถ้าเกิดลูกเนี้ยไม่แดงลูกไหนจะแดงวะเออถ้าเกิดไม่แดงจริงเนี่ยก็ไม่รู้แล้วฟุตบอลที่เกิดอะไรขึ้นนะตามนั้นนะจ๊ะซึ่งที่ดำมองปราดแรกเนี่ยโอ้โหโอเคละกอร์ดอนมันอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายนะแต่ด้วยอะดรีนาลีนแฟนบอลในเซนต์เจมส์พาร์คกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นและเกมกำลังแบบเขาเลยได้น้ำได้เนื้อลูกนั้นเนี่ยไปเสียบเนี่ยเสียหลักด้วยหนึ่ง สองพุ่งเข้าไปด้านหลังสามวางสตั๊ดเนี่ยปุ่มลงไปบริเวณน่องของฟานไดแล้วลูดลงมาเนี่ยโอ้โหยังมีรอยแผลแบบเป็นเหมือนเขี้ยวอ่าเขี้ยวเสือเขี้ยวงูอะไรที่แบบลูดจากน่องของฟานไดก็เป็นเพราะปุ่มเหล็กของแอนโทนีเดอะโรซิงกอร์ดอนนั่นเองนะจ๊ะเพราะนั้นก็สมควรจะเป็นใบแดงตามมุมเจ๊ดำแทบไม่ต้องไปดูไอ้ วี อาร์ ด้วยซ้ำแต่ผู้ตัดสินไซมอนฮูเปอร์มันก็เอา safe ไว้ก่อนให้เป็นเหลืองไว้ก่อนเพราะไง วี อาร์ มันทวงแน่อ่ะทีนี้ก็ไปดูกันที่คู่กรณีของฟานไดอย่างแอนโทนีเดอะโรซิงกอร์ดอนกันบ้างแล้วกันเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษแฟนๆเลยว่าเขาเนี่ยโดนไล่ออกในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกชนะนิวคาสเซิลได้ สามสอง แบบที่เพื่อนๆเนี่ยโอ้โหวิ่งกันตับแลบไข่ห้อยเลยนะเหลือสิบคนแต่เล่นได้ดีมากๆก็เลยต้องขอโทษเพื่อนๆแล้วขอโทษแฟนๆหลังโดนใบแดงไล่ออกไปจากจังหวะที่ไปเข้าช้าใส่เวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะจ๊ะโดยกอร์ดอนบอกไว้ด้วยว่าโหพี่ดอนบอกเลยดอนขอโทษเว้ยจริงใจอยู่แล้วกับเพื่อนนะโหแม่งดอนไม่ตั้งใจพี่ดอนบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วอยากจะสร้างจังหวะสร้างพละกำลังให้เกมโอ้โหแต่แม่งดอนแม่งเข้าผิดจังหวะพี่ดอนยอมรับเลยชีวิตดอนนะดอนไม่เคยตั้งใจพุ่งเสียบพุ่งทำร้ายใครแบบนี้อยู่แล้วพี่ไม่มีเป้าหมายแบบนั้นสุดท้ายนะก็คุยกับพี่ไดพี่ไดก็เข้าใจดอนอยู่แล้วตามนี้แหละดอนก็ภูมิใจที่ดอนอยู่ในสนามได้จนจุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นนะแนวทางของเราโอ้บรรยากาศในเซนต์เจมส์พาร์คนี่แม่งโคตรเล้าดอนเลยสุดท้ายเป็นอย่างนั้นแหละเราทำทุกอย่างเพื่อสโมสรดอนขอโทษแล้วกันเดี๋ยวดอนจะกลับมาให้ได้เหมือนที่ดอนเคยพลาดไปก่อนหน้านี้ดอนก็กลับมาได้ขอบคุณทุกคนขอโทษเว้ยอ่านั่นคือแอนโทนีเดอะโรซิงกอร์ดอนนะจ๊ะก็ขอโทษแล้วก็บอกว่าคุยกับเวอร์จิลเดอะมองฟานได เรียบร้อยไม่ได้มีติดใจอะไรกันนะจ๊ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมืออาชีพนะพวกแกนะคือทำผิดทำพลาดยอมรับขอโทษแก้ไขแล้วก็ไปกันต่อส่วนฝั่งฟานไดเองก็ยอมรับว่าโอเคคุยกับกอร์ดอนแล้วไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ต่างฝ่ายต่างแยกไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อนั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูที่โอ้โหโอลมานโอลวนวุ่นวายเหลือเกินสำหรับไอ้ศักอเล็กซานเดอร์อิซักนะจ๊ะศูนย์หน้าชาวสวีดิชของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะล่าสุดเทเลกราฟรายงานว่าเจ้าตัวแม้จะได้คุยกับบอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลแล้วเนี่ยนะก็ยังยืนยันว่ายังไงก็ตามจะย้ายออกจากนิวคาสเซิลแน่นอนนะแม้จะได้พูดคุยกับยัสเซียอัลรูมายานประธานสโมสรเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะโดยเทเลกราฟรายงานแบบนี้บอกว่าตัวแทนกองทุนสาธารณะซาอุดิอาระเบียหรือว่า พี ไอ เอฟ เนี่ยนะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของสโมสรเจมี่รูเบนเจ้าของร่วมนะจ๊ะรวมถึงยัสเซอร์อารูมายานเนี่ยก็ไปคุยกับอิซักที่บ้านเลยแต่อิซักยืนยันว่าจะไม่ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลอีกต่อไปจนกว่าจะได้ย้ายทีมหรือจนกว่าตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงแล้วหลังจากนั้นก็จะไม่ยอมลงสนามให้กับนิวคาสเซิลเลยเออก่อนหน้านี้ก็ปฏิเสธการลงสนามในเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลไปแล้วนั่นเองนะตอนนี้ลิเวอร์พูลถือไพ่เหนือกว่าในมุมเจ๊ดำนะเพราะก่อนหน้านี้ยื่นไปหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์เนี่ยนิวคาสเซิลปฏิเสธใช่ไหมแต่พอมีอาการของอิซักออกมาแบบนี้ลิเวอร์พูลก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวดึงเชงไว้ก่อนเดี๋ยววันจันทร์หน้าก็ตลาดปิดแล้วใช่ไหมถึงตรงนั้นนิวคาสเซิลอาจจะยอมรับข้อเสนอเดิมหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์หรือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านค่อยมาคุยกันใหม่นั่นเองนะจ๊ะกลายเป็นว่าเนี่ยนะทั้งเจมี่รูเบนนะแล้วก็บอร์ดบริหารคนอื่นๆเนี่ยรวมไปถึงยาเซอร์อารุมายานไปคุยอิซักก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่เออยังไงก็ไม่กลับมาเล่นให้นิวคาสเซิลแล้วก็ยืนยืนยันด้วยว่าเขาจะย้ายทีมและจะย้ายไปลิเวอร์พูลเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วว่าลิเวอร์พูลจะเอาด้วยไหมกับดีลนี้เพราะหลังๆนี่ก็เงียบไปนะสำหรับดีลของอิซักหรือว่าไอซักกับลิเวอร์พูลนะจ๊ะส่วนนิวคาสเซิลก็ต้องหากองหน้าคนใหม่หลังจากวันก่อนเนี่ยก็เพิ่งโดนวูฟปฏิเสธห้าสิบล้านปอนด์ที่จะซื้อเยอร์เกนสตรานลาเซนจากวูฟนั่นเองนะอ่ะไปดูเรื่องราววุ่นวายในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกเรื่องนึงแล้วกันนั่นคือคอบบี้เดอะความหวังใหม่เมนูนะจ๊ะกองกลางทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบ ปีเนี่ยนะตกเป็นตัวสำรองถาวรไปเรียบร้อยในยุคของรูเบน อโมริมเทรนเนอร์หน้าหนวดนะจ๊ะคริสวีเลอร์เนี่ยนะนักข่าวจากเดลี่เมลเขารายงานอันนี้ฟังหูไว้สองหูนะเขาบอกว่าตอนนี้เมนูกับเอเย่นของเขาเนี่ยนะเรียกร้องค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่ที่เหลืออยู่ตอนนี้ฉบับเก่าเหลือสองปีเนาะและมีออปชั่นขยายปีถึงปี สองพันยี่สิบแปดอะไรเงี้ยเนาะกลายเป็นว่าสัญญาใหม่ถ้าจะเซ็นตรงนี้ขอค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์นั่นทำให้รูเบน อโมริมกับบอร์ดบริหารเนี่ยไม่พอใจสถานการณ์ตรงนี้เพราะมองว่าเฮ้ยยังเหลือสัญญาตั้งสองปีกว่าอะไรแบบนี้นะจะย้ายออกไหมล่ะถ้าย้ายออกเดี๋ยวจะขายแต่ถ้าไม่ย้ายจะต่อสัญญาใหม่ค่าเหนื่อยตรงนี้มันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบลงตัวมันไม่ได้แบบสื่อว่าเป็นนักเตะที่อยู่ในเครือข่ายการเปลี่ยนตัวลงหรือว่า squad rotation แสนแปดเนี่ยมันเป็นระดับท็อประดับแบบตัวจริงอะไรแบบนั้นนั่นเองนะจ๊ะตอนนี้การเจรจายืดเยื้อมาหนึ่งปีแล้วกับสัญญาฉบับใหม่ของเมนูและตอนนี้เขาบอกกันว่ามีทีมทั่วยุโรปเนี่ยรวมไปถึงในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมากกว่าสิบทีมที่สนใจในตัวคอบบี้เมนูนะอ่ะรอดูแล้วสุดท้ายแล้วเมนูจะเอายังไงล่าสุดไอ้ลูลิมมันก็บอกแล้วว่าถ้าจะลงสนามต้องแย่งตำแหน่งกับบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงกัปตันทีมจอมบ่นนะจ๊ะทำให้ตอนนี้เอเย่นก็มองว่าเอ้ยพาเมนูออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดจะดีสักกว่าแต่เชื่อนะเจ๊ดำบอกเลยนะเมนูน้องเมย์ ไม่ต้องย้าย เดี๋ยวมีคนไปเอง เองอยู่ที่นี่แหละดีแล้ว อีกหนึ่งคนนะจ๊ะ ที่เตรียมจะย้ายออกนั่นคือไอ้หมุนอันโตนี่ลูกรักของเจ๊ในวัยอวัยวะเพศ เบญจเพสยี่สิบห้า ขวบเนี่ยนะกำลังจะได้ย้ายทีมอย่างเป็นทางราชบุรีทางการอีกแล้ว กลับไปที่เดิมเรอัลเบติสที่แหมเขารักเขาชอบกันเหลือเกินเนี่ยนะ โดยเทเลกราฟรายงานฟังหูไว้สองหูเนาะเขาบอกว่าตอนนี้ยูไนเต็ดกับเบติสคุยกันใกล้จะจบแล้วยูไนเต็ดพร้อมปล่อยให้เบติสยืมอันโตนี่อีกหนึ่งฤดูกาลพร้อมต้องจ่ายค่าเหนื่อยเกือบจะทั้งหมดที่อันโตนี่รับอยู่เนี่ยนะประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยให้กับอันโตนี่เอง และที่เหลือส่วนต่างอาจจะแบบแสนสามเนี่ยเป็นของเบติสจ่ายอีก สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เนี่ยเป็นยูไนเต็ดช่วยจ่าย และบังคับซื้อขาดหลังจบฤดูกาลหน้าที่ค่าตัวประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะก็กลายเป็นว่าตอนนี้น่าจะได้ออกไปอีกหนึ่งคนแล้วหลังจากก่อนหน้านี้แรดฟอร์ดไปบาซ่าแล้วเนาะการาโชยังคาราคาตุงอยู่ซานโชยังคาราคาซังอยู่แต่เลมาเลเซียยังไม่มีทีมสนใจไอ้หมุนก็อาจจะได้ออกไปในตลาดนี้กลับไปที่เดิมที่เขาแบบโดดเด่นเหลือเกินในฤดูกาลก่อนครึ่งฤดูกาลหลังเนาะกับเรอัลเบติสนั่นเองนะจ๊ะทีนี้ไปดูกันที่ข่าวที่เชื่อถือได้กันบ้างนะผ่านทางเดวิดอ่อนเสถียรเฮ้ออนสตีนนะจ๊ะนี้ฟังหูไว้หูได้เลยเขาบอกเลยว่าแนวโน้มการซื้อขายนักเตะระหว่างแมนยูไนเต็ดกับฐานอากาศขารักเชลซีที่มีชื่อว่านิวคริสเตียโนโรนัลโดอเลฮันโดกานาชายกานาโชใกล้จะจบแล้วและมั่นใจว่าจะจบก่อน deadline วันในวันที่หนึ่งกันยายนนะจ๊ะยูไนเต็ดเนี่ยต้องการค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์แต่เชลซีบอกว่าห้าสิบล้านปอนด์มันแพงไปสามสิบล้านปอนด์กันแล้วกันเดวิดออนสตีนก็บอกแบบนี้ว่าตอนนี้นะแมนยูไนเต็ดก็คาดกันแล้วล่ะว่าจะส่งตัวการาโชให้กับเชลซีนะก่อนหน้านี้มีการพูดคุยแล้วก็มีการปฏิเสธข้อเสนอไป สองสาม ครั้งแล้วเพียงแต่ว่าทั้งยูไนเต็ดและเชลซีก็มองเห็นเช่นเดียวกันว่ายูไนเต็ดอยากขายเชลซีอยากได้เพราะนั้นการย้ายทีมของการาโชอาจจะจบก่อนวัน deadline อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วว่าจะย้ายจริงหรือเปล่านะตอนนี้ที่ทำดูนะตัวรุกเชลซีนะเอสเตวาลก็ดีเปโดเนโตโคเดอร์นาวเนี่ยพาเมอร์ชวเปโดเลียมดีแลบนี่ยังไม่รวมคริสโตเฟอร์เอ็นพันโลงเฮ้เอ็นคุณครูที่ยังไม่ย้ายออกไปนี่ตัวรุกมีตั้งหกคนเข้าไปแล้วนะไหนจะมีนิโคลัสแจ็คสันที่ก็ยังไม่ได้ย้ายอีกอ่ะก็ต้องรอดูว่าการาโชจะได้ไปอยู่กับเชลซีจริงหรือเปล่านะจ๊ะไปดูกันที่ไทเลอร์ดิบลิงกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะปีกวัยสิบเก้าปีจากนักบุญในใต้เซาท์แฮมป์ตันที่ตกเป็นข่าวกับทีมในพรีเมียร์ลีกเยอะมากแต่สกายสปอร์ตเปิดเผยเปิดเผยเปิดตัวเรียบร้อยนะกับเอเวอร์ตันนั่นเองสำหรับดิบลิงนะจ๊ะค่าตัวรวม add-on ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์นะแล้วก็มีเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีกหกล้านปอนด์ด้วยเซาท์แฮมป์ตันยังได้สิทธิ์ส่วนแบ่งการขายต่ออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่มีใครมาซื้อดิบลิงจากเอเวอร์ตันนั่นเองนะจ๊ะดิบลิงเนี่ยเซ็นสัญญากับเอเวอร์ตันสี่ปีฤดูกาลที่แล้วเล่นในเซาท์แฮมป์ตันไปสามสิบสามเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะยิงไปสองประตูและเขาก็อยากจะกลับมาเล่นในลีกสูงสุดไม่อยากจะลงไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นผู้เล่นคนที่แปดแล้วนะในฤดูกาลใหม่ของเดวิดฮามอยฟูนะต่อจากเตียโนแบรี่แจ็คเดอะดรังเกอร์กิลิชมาร์คทราเวอร์สแจ็คเคดันดิวส์บิรีฮอลอดัมอัสนูทอมคิงแล้วก็คาร์ลอสอาคาราที่เซ็นขาดมาหลังจากยืมซีซั่นก่อนใช้เงินทะลุหลักร้อยล้านปอนด์ไปแล้วสำหรับเอเวอร์ตันนั่นเองนะอ่ะก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางใหม่นะจ๊ะโดยเดวิดฮามอยฟูเนี่ยพูดถึงลูกรักคนใหม่ไว้แบบนี้เขาบอกว่าเออมอยว่ามอยดีใจนะที่ได้น้องไทยเข้ามาเนี่ยนะเพราะว่ามอยชอบน้องไทยเขาร้องเพลงประเทืองกับใช่เลยได้เพราะมาก นั่นไทยธนาวุฒิ <laughs> เย้าเล่นน้องไทยเนี่ยเป็นนักเตะอังกฤษเป็นดาวรุ่งที่มีศักยรูป ศักยภาพสูงนะเติมทางเลือกในเกมรุกให้กับเราและเราเนี่ยจะยกระดับเขาให้ก้าวหน้าให้เต็มที่และช่วยเราให้ได้มากที่สุดอ่านั่นคือเดวิดฮามอยฟูพูดถึงไทเลอร์ดิบลิงนักเตะใหม่ของเอเวอร์ตันนะจ๊ะไปดูกันที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาอาโนกันบ้างกันแล้วกันนะล่าสุดแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษที่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับเรอัลมาดริดตกเป็นตัวสำรองในเกมที่สองของลาลิก้านะจ๊ะที่มาดริดถล่มโอเบโดไป สามศูนย์ เนี่ยเทรนต์ได้ลงสำรองแทนที่ของดานี่กาบาคาวในช่วงท้ายเกมนะทำเอาชาบีอลอนโซ่เนี่ยถูกนักข่าวถามเยอะมากตกลงยังไงเทรนต์จะเป็นสำรองไหมนู่นนี่นั่นชาบีก็ตอบแบบนี้เหมือนไม่ค่อยการันตีเท่าไหร่นะเขาบอกว่าเออชาว่านะเรามีผู้เล่นมากกว่า ยี่สิบ คนในทีมเพราะฉะนั้นนะชาอยากให้ทุกคนเนี่ยดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาให้ได้บางครั้งทุกคนก็ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงบางครั้งทุกคนก็ไม่ได้เป็นตัวสำรองตลอดไปนะและบางครั้งก็อาจจะได้เล่นไม่กี่นาทีแต่นั่นแหละชาจะไม่ได้ตัดสินใจว่าใครจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองทุกคนสังคังสำหรับสโมสรนี้เสมอนะและจะต้องอยู่พร้อมเพื่อลงเล่นให้กับทีมทีมนี้อ่ะก็ถือว่าตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ได้ดีนะแต่เป็นอันรู้กันว่าดานิกาบาคาวที่กลับมาในวัย สามสิบสาม ปีเนี่ยนะลงเล่นไปกว่า สี่ร้อย นัดเนี่ยกลายเป็นตัวเลือกแรกในตอนนี้ไปก่อนนะทำให้น้องเทรนต์ของพี่ๆลิเวอร์พูลบรรดาเดอะคอปเนี่ยยิ้มกันแหมปากบานเลยว่าไปแล้วนึกว่าได้ดีสำรองนี่ว่าก็ต้องตกเป็นตัวเลือกที่สองต่อจากกาบาคาวไปก่อนนะจ๊ะอ่ะไปดูที่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะล่าสุดประกาศเรียบร้อยนะจ๊ะว่านิโก้โควัชเฮดโค้ชคนปัจจุบันของเขาเนี่ยจะได้สัญญาต่อยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะโดยโควัชเนี่ยจะหมดสัญญาในช่วงจบฤดูกาลนี้ก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งฤดูหลังจากเข้ามารับงานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต่อจากนูริซาฮินนะจ๊ะตอนนั้นดอร์ทมุนด์สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะเหมือนจะไม่ได้ไปบอลยุโรปสุดท้ายนิโก้โควัชก็เข็นเข็นเข็นดันดันดันผลักผลักผลักจนดอร์ทมุนด์เข้าไปติด top four แล้วก็ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นนี้ได้นั่นเองนะจ๊ะดอร์ทมุนด์ก็เลยตัดใจมอบสัญญาใหม่ให้กับกุนซือวัย ห้าสิบสาม ปีจะไปจบนู่นเลย สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะฤดูกาลที่เพิ่งเปิดเนี่ยดอร์ทมุนด์ก็เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นำซังโปลี สามหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายเจอตีเสมอ สามสาม นะจ๊ะแล้วก็เพิ่งได้ตัวคานี่ชุกวูเมกากองกลางจากฐานอากาศคารักเชลซีมาร่วมทีมแบบถาวรอีกครั้งนะแล้วก็มีอารอนนันเซมิโนแล้วก็ฟาบิโอซิลวาที่เจรจาอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะอ้าวก็ถือว่าเป็นโค้ชที่ฝีมือดีนะสำหรับนิโก้โควัชกับดอร์ทมุนด์จ้าปิดท้ายที่เราฟุตบอลไทยพวกแกฟีฟ่าเดย์กำลังจะมาถึงนะแล้วก็ฟุตบอลไทยทีมชาติไทยทัพช้างศึกเนี่ยจะมีการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะจ๊ะตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงเก้า กันยายนนี้เนาะและล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ออกมาเรียบร้อยนะประตูมีปฏิวัติคำไหมนะจากทรูแบงคอกนะจ๊ะสรนนท์อนุอินจากบีจีปทุมกำพลปฐมอาคกุลจากราชบุรีเนาะนะรับมีสุพรรณบุรีรัตน์จากการท่าเรือนะสันติภาพจันง่อมนัทนัทพงศ์อะไรนะณัฐพงศ์สายริยาเนี่ยสองคนนี้จากชลบุรีนะจ๊ะสุพรรณทองสงจากทรูแบงคอกอภิสิทธิ์โสรดาจากราชบุรีทรงวุฒิใคร่ควรจากเมืองทองสลิงคารพรหมสุภะจากสุโขทัยแล้วก็นิโคลัสมิเกลสันจากเอลเวอร์สเบิร์กนั่นเองนะจ๊ะส่วนกองกลางนะมี เมสซี่เจชนาธิปสงกระสินนะเอกนิษฐ์ปัญญาเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยจาก บี จี นะจ๊ะสามคนนี้นะพิทวัฒน์สุจิตธรรมกุลจากบุรีรัมย์พิรณฉ่ำรัศมีจากท่าเรือนะแล้วก็มีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญด้วยจากท่าเรือเบนเดวิสนะจากอุทัยธิติพันธ์พ่วงจันทร์จากทรูแบงคอกแล้วก็สุภโชคสารชาติจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรข้างหน้าสามคนมีสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์นะจ๊ะธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือและก็นักเตะจากจูบิโลอิวาตะอย่างประเมศอาจวิไลนั่นเองนะโดยจะรายงานตัวที่โรงแรมเดอะบริดจ์เรสซิเดนต์ในจังหวัดกาญจนบุรีหนึ่งกันยายนตอนเที่ยงครึ่งนั่นเองแล้วก็ฝึกซ้อมเลยที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อยตอนห้าโมงเย็นนะจ๊ะรายการนี้นะ Kings Cup ก็จะเป็นการแข่งขัน FIFA International A Match ด้วยแล้วก็จะได้คะแนนนับใน FIFA World Ranking ด้วยนะโดยรอบรองชนะเลิศสี่กันยายนเนี่ยนะสี่โมงเย็นอิรักเจอกับฮ่องกงนะจ๊ะแล้วก็สองทุ่มตรงไทยเจอกับฟิจิหลังจากนั้นเนี่ยรอบชิงชนะเลิศกับชิงที่สามเนี่ยจะเตะกันในวันที่เจ็ดกันยายนชิงที่สามตอนสี่โมงแล้วก็ชิงชนะเลิศสองทุ่มนั่นเองนะถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง บี จี Sport Channel แล้วก็ True Vision นั่นเองนะจ๊ะอ่ะบัตรก็ซื้อได้แล้วที่สำนักงานอบจกาญจนบุรีนะแล้วก็เปิดขายออนไลน์ด้วยนั่นเองนะ ตามนี้นะฝากไว้ด้วยนะกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราคอบอลคอช้างคอเดียวกัน และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพุธสีเขียวเหนียวซับแบบนี้นะจ๊ะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะอย่าหายหลอดนะเอาเจอหน้าเจอตากันอวยพรทุกครั้งเลยขอให้พวกแกมีความสุขมากๆกันละกันในชีวิตกลางสัปดาห์แบบนี้เนาะดูฟุตบอลให้มีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุขก็แล้วกันใครเจอเรื่องยากๆเจออุปสรรคเจอเรื่องที่มันทำให้จิตใจห่อเหี่ยวพักตรงนั้นสักครู่หนึ่งหาอะไรที่มีความสุขทำก่อนค่อยกลับไปลุยกับมันใหม่พวกแกทำได้เจ๊ดำมั่นใจแบบนั้นนะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะและกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย